الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. วันนี้เดินทางมาถึงเนื้อหาในตำรามัจมุอะห์ในหน้าที่184ในหะดีษลำดับที่584เหมือนกันนะมายุกาลุอินดัสซะฟะรี ดุอาหรือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะถูกกล่าวในขณะอัสซะฟัรก็คือในขณะเดินทางนะมายุกาลุอินดัสซะฟะรี ว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ อ่านดุอาอะไรอ่านซิกรุลลอฮ์ใดในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น นะออกเดินทางไกลนะหรือว่าในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ขึ้นขี่พาหนะในการเดินทาง นะ มา รอวาฮุลอิมามมุสลิมุนอันอับดุลลาฮิบนิอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استوى على بعيره خارجا إلى سفر كبر ثلاثا ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل وإذا رجع قالهن وزاد فيهن آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون หะดีษบทนี้ท่านอิหม่ามมุสลิมได้รายงานจากท่านอับดุลลาห์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้บอกว่าแท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอิซากานะอิซาสตาวาอะลาบะอีริฮิ ปรากฏว่าเมื่อท่านนบีเนี่ยอิซาอิสตาวา เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อิสตาวาได้นั่งประทับอะลาบะอีริฮิ บนอูฐของท่านบะอีรเนี่ยหมายถึงอูฐนะซึ่งหมายถึงอูฐตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะ เหมือนกับ นะบะอีรเนี่ยนะเช่นในภาษาอาหรับเนี่ยคำว่าอูฐเนี่ยเขาเรียกว่าญะมาลุน นะญะมัลเนี่ยแปลว่าอูฐหมายถึงอูฐตัวผู้ หรือนากอตุนหมายถึงอูฐตัวเมีย แต่เวลาใช้คำว่าบะอีรเนี่ยแปลว่าอูฐที่หมายถึงผู้ก็ได้ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะเหมือนกับคำว่ามนุษย์เนี่ย รอจุลุนแปลว่าผู้ชายมนุษย์ที่เป็นผู้ชายใช่ไหมรอจุลุนหรือซากะรุน แต่ถ้าอุนซาเป็นมนุษย์ที่เป็นผู้หญิง แต่เวลาใช้คำว่าอินซานใช่ไหมกินความหมายทั้งมนุษย์ที่เป็นผู้ชายและก็ผู้หญิงใช้เป็นอินซาน บะอีดเนี่ยก็เหมือนกันนะญะมัลแปลว่าอูฐตัวผู้ นากอฮ์แปลว่าอูฐตัวเมียนะ แต่เวลาใช้คำว่าบะอีดเนี่ยมันแปลว่าอูฐที่ใช้ได้ทั้งตัวผู้และตัวเมีย นะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่ากานะอิซัสตาวาอิสตาวายัสตวีอิสติวาที่แปลว่านั่งประทับ กานะอิซัสตาวาอะลาบะอีริฮิ เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยอิสตาวาฮุวะกลับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้นั่งประทับอาลาบะอีริฮิบนอูฐของท่านนะอูฐในความหมายตรงนี้ก็คือบนพาหนะของท่าน นะที่ท่านจะใช้ขี่ในการเดินทาง คอริจันอิลาซะฟะรินไอฮาละกอนิรอซูลิลลาห์ นะในขณะที่รอซูลุลลอฮ์นั้นออกไปสู่การเดินทางนะ จะออกไปสู่การเดินทางครั้งใดครั้งหนึ่งนะพอนั่ง แนบอูฐเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้น ดู กับบะรอจวับอิซากับบะรอซะลาซันกับบะรอยุกับบิรุตักบีร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการตักบีร3ครั้งเริ่มต้นโดยการตักบีรก่อน นะพอนั่งบนอูฐเสร็จปุ๊บ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนะสามครั้งในการตักบีรนะนี่เป็นดูอาเริ่มต้นที่รอซูลุลลอฮ์ใช้ในการออกเดินทางนะ ตักบีรก่อนสามครั้งซุมมะกอละ ซุมมะกอละ หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อ่านนะอ่านถ้อยคำสำนวนดังต่อไปนี้อ่านว่ายังไงดูอา ซุบฮานัลลซีซัคครลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน อันนี้ก็เป็น หนึ่ง อายะห์ในอัลกุรอานที่มีการ ใช้สำนวนนี้ นะในการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นอายะห์ที่ถูกนำมาใช้ในขณะที่เราขี่พาหนะในการเดินทางอันนี้เป็นอายะห์ที่เรารู้กันเวลาที่ ขึ้นรถหรือขึ้นพาหนะในการเดินทางก็อ่านซุบฮานัลลซีซัคครลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีน วะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน แต่ในดุอาในขณะที่ใช้ในการเดินทางไกลเนี่ยมันมีเพิ่มเติมขึ้นมานิดหนึ่งข้างหลังนะก็คืออัลลอฮุมมะอินนานัสอะลุกะฟีซะฟะรินาฮาซัลบิรวัตตักวาเดี๋ยวมาดูความหมายกัน นะ เอาเป็นว่าเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ขึ้นขี่พาหนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยท่านตักบีรก่อนสามครั้งเลยเปิดหัวโดยการตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ซุมมะกอละหลังจากนั้นท่านนบีก็อ่าน ซุบฮานัลลซีซัคครลานาฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน ความหมายของ อายะห์นี้หมายความว่าอย่างไร ซุบฮานะไออุซับบิฮุซุบฮานัลลซีนะซุบฮานะเนี่ยมันจะเป็นมัฟอูลมุตลักของฟิอีลที่ถูกมะฮซูบตักดีรว่าอุซับบิฮุซุบฮานะ ข้าพเจ้าขอถวายสดุดีนะให้ความบริสุทธิ์นะแด่ผู้ซึ่ง ซัคคอรนะซัคคอรยุซัคคิรุตัสคีรอนที่แปลว่าควบคุม control หรือบังคับ ซัคคอรลานะฮาซา พระผู้ซึ่งนะ control หรือพระผู้ซึ่งเป็นผู้ควบคุมนะได้ควบคุมลานะให้แก่เราฮาซาก็คือหมายถึงฮาซัลบะอีรนะฮาซาอิชารัตไปสู่พาหนะที่กำลังขี่ เห็นไหม เราการขับเคลื่อนของพาหนะนั้นอยู่ในการ control ของอัลลอฮฺตะอาลา จะบอกว่า ไอ้อูฐตัวนี้ที่มันเดินไปได้เนี่ยไม่ใช่เราบังคับมันมันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวขวา หรือรถคันนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เราหรอกเป็นผู้ควบคุมนะไม่ใช่ระบบไฟฟ้าไม่ใช่ระบบไฮบริดนะไม่ใช่ Siri นะหรือ AI เป็นตัวควบคุมแต่อัลลอฮ์ต่างหากนะที่เป็นผู้ควบคุมระบบ รถคันนี้หรือพาหนะนี้ เห็นไหมนี่ก็เรียกว่าไปสู่การเตาฮีดุลอัฟอาน เข้าสู่หลักการเตาฮีดุลอัฟอานก็คือทุก กิจทุก สิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปนั้นมาจากการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มาจากอำนาจของตัวรถไม่ได้มาจากอำนาจของเชื้อเพลิงพลังงานไม่ได้มาจากอำนาจของกระแสไฟฟ้าแต่อย่างใดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสบับเบื้องต้นที่อัลลอฮ์ใช้ในการเคลื่อนตัวของพาหนะที่นำเราไปสู่การเดินทางนั่นเอง นะ ซุบฮานัลลซีซัคครลานาฮาซา นะ วะมากุนนาละฮูมุกรินีนและวะมากุนนามานาฟีวะมากุนนาละฮูละฮูลิฮาซาฮูกลับไปหาฮาซาฮาซาก็กลับมาหาอิชารัตมาสู่พาหนะนี่แหละ วะมากุนนาละฮูมุกรินีนนะอัศรเดิมเนี่ยเรียงสำนวนว่าวะมา